รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก หรือสามเกลอครับ Cilantro, garlic and peppers ใส่สามเกลอในน้ำมันพืชนะครับ Put in vegetables oil. ใส่เห็ดนางฟ้าแล้วผัดให้เห็ดสุกนะครับ Add oysters mushrooms, then stir fry until the mushrooms are cooked. ใส่ผักชีนะครับ Add cilantro. ปรุงรสด้วยซอสเห็ดหอมนะครับ Season with mushroom sauce. และซีอิ๊วขาวครับ Soy sauce. เท่านี้ก็ราดข้าวทานได้อร่อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะทำต้มจับฉ่ายครับ Today we will make stewed vegetables. ใส่กะหล่ำปลีครับ Add cabbages. ใส่กวางตุ้งดอกครับ Add flowers bok choy. ใส่หัวผักกาดครับ Add turnips, then add water. แล้วเติมน้ำเปล่านะครับ ต้มให้สุกก็จะได้ต้มจับฉ่ายครับ Then stir until cooked, and we will have stewed vegetables. ต้มจับฉ่าย Vegan ครับ ทานข้าวด้วยกันครับ This is vegan stewed vegetables. Let's eat together. กินดีมีสมดุลแบบ Vegan ครับ Kob GoodJourney ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะได้พบกัน Thank you for watching and subscribe. I wish everyone good health. Don't forget to press the notification. We will meet. Bye.